เด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้รับความสนุกสนานรื่นเริงกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ในการจัดงานครั้งนี้ เทศบาลตำบลกระหวันได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะผู้บริหาร ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกระหวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาในพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยงานราชการในพื้นที่ รวมถึงภาคเอกชนต่างๆเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านนำชัยปิติขุนหาร นายกเทศมนตรีตำบลกระหวัน ประธานในพิธีได้เปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 พร้อมให้โอวาทแก่เด็ก
จาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาส วันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ทรัพยากรมนุษย์เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนากำลังคน ของชาติทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญ สูงสุดต่อการกำหนดอนาคตของชาติ ให้มีคุณสมบัติคุณภาพชีวิตที่ดี มีความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา รวมทั้งให้ความสำคัญ กับสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการบ่มเพาะให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นคนดีของสังคม ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและ เพื่อเป็นพลเมืองดีที่มีของประเทศชาติและสังคมต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ผมขอส่งความสุข และความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนที่รักทุกท่าน ทุกคนและขออวยพรให้เด็กและเยาวชน ไทยทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง สมบูรณ์ มีพลังกายพลังใจ ทั้งสติปัญญาที่เข้มแข็ง และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการในทั่วกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรียน ท่าน สมาชิกสภา ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2566 ของเทศบาลตำบลกระหวันในวันนี้ การจัดงานวันเด็กของเทศบาลตำบลกระหวัน ในวันนี้เราทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ว่าเขาเหล่านั้นจะโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคมและประเทศชาติ และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติให้เข้มแข็งในอนาคต ผมเชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรักความอบอุ่นและความปรารถนาดีจากทุกภาคส่วน และจะทำให้เด็กและเยาวชน รู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตน ที่มีต่อตนเองชุมชนครอบครัวสังคมต่อไป ผมขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการจัดงานในวันเด็กแห่งชาติ ตลอดจนผู้มีอุปการะคุณส่วนราชการทุกหน่วยงาน และภาคเอกชนต่างๆที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดีผมขออวยพรให้เด็ก และเยาวชนทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลามัยมีสมบูรณ์ มีความแข็งแรงมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดวันเด็กแห่งชาติ เทศบาลตำบลกระหวันประจำปี 2566 และขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
คุณบรรจงขุนสิรินั้นได้รับมอบเกียรติบัตรนะคะจากทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกระหวันค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่ เป็นเยาวชนนะคะเป็นศิษย์เก่านะคะในตำบลกระหวันนะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะคะวันนี้มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนนะคะร่วมถ่ายภาพที่โรงเรียนบนเวทีด้วยค่ะ
เชิญครับทุกท่านครับท่าน
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ผอ.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอารีรัตน์ ร้อยชัยบัญชร ผู้ลงสมัครประธานสภานักเรียนหมายเลข2มีนโยบายพัฒนาการจัดระเบียบวินัยของโรงเรียน ส่งเสริมการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ถ้าชอบเบอร์2เข้าคูหากาเบอร์2นะคะ ขอบคุณค่ะ 4. วันเลือกตั้งนักเรียนมัธยมศึกษาเป็นที่ ถึงปีที่ 6 ลงคะแนนเข้าคูหากาเบอร์เดียว ผู้ที่ได้รับคะแนนมากที่สุดได้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการสภานักเรียน ผู้ที่ได้รับคะแนนรองลงมาได้รับตำแหน่งรองประธาน2คน เลขา1คน เลือกหัวหน้าห้องแต่ละห้องเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน คุณครูที่ปรึกษาคณะกรรมการสภานักเรียน คัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนแบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย ฝ่ายวิชาการหน้าที่และการปฏิบัติงาน 1. ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการและส่งเสริมการเรียนรู้ 2. มีหน้าที่ร่วมกับคุณครูเพื่อดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการในโรงเรียน เช่น วันพ่อ วันแม่ วันภาษาไทย วันสุนทรภู่ ค่ายวิทยาศาสตร์แบบองค์รวม ค่ายวิชาภาษาอังกฤษ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปและประชาสัมพันธ์ หน้าที่และการปฏิบัติงาน 1. ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยขณะนักเรียนกำลังทำกิจกรรม EDL กุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่นส่งเสริมสุขภาพร่างกายกระตุ้นสมองให้พร้อมที่จะเรียนรู้ 2. ตรวจเขตบริเวณที่รับผิดชอบ
นี่เป็นเขตรับผิดชอบของชั้นป .6 ใช่ไหมคะ พชนกนภัยได้รับมอบหมายไปตรวจเขตป .6 ปรากฏว่าเขตป .6 สะอาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
3. ฝ่ายกิจการนักเรียน หน้าที่และการปฏิบัติงาน 1. ปฏิบัติหน้าที่ดูแลระเบียบของการแปรงฟัน ขณะนักเรียนกำลังแปรงฟัน 2. ทำหน้าที่เป็นผู้นำในการร้องเพลงหลังทำกิจกรรมแปรงฟันเสร็จ คณะกรรมการสภานักเรียนมีส่วนร่วมกับคุณครูดำเนินโครงการ งานและกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย 1.
ของโรงเรียนบ้านกระจดได้รับการจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวันจากเทศบาลตำบลกระหวัน มีผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ 1. คณะกรรมการสภานักเรียนร่วมดำเนินการรับการประเมินโรงเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทานสถานศึกษาชนะเลิศระดับเขต 2. คณะกรรมการสภานักเรียน ร่วมดำเนินการรับการประเมินโรงเรียน คุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 3. คณะกรรมการสภานักเรียน มีผลสัมฤทธิ์โอเน็ตมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเป็นลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่ และมีผลสัมฤทธิ์ NT ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเป็นลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่ 4. คณะกรรมการสภานักเรียนเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย 6. วิธีการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ มีการบริหารงานของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกระจดโดยใช้ K5G โมเดล เพื่อส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน